สวัสดีค่ะวันนี้จะมาสอนเพิ่มยอดวิวในทิกตอกกันค่ะก่อนอื่นเลยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ Google พิมพ์คำว่า KMKTH หรือกดผ่านลิงก์จากดารางกันได้เลยนะคะในตัวลิงก์ของ KMKTH ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะเป็นเว็บปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามทุกแพลตฟอร์มของเซสโซเชียลมีเดียเลยนะคะ เปิดกันไปด้านในได้เลยค่ะมาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ k m MM k t h แล้วนะคะเป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆาเลยนะคะลองเลือกสันใช้บริการกันไปดูนะคะในตัวบริการเองนะคะมีอยู่หลากหลายบริการไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไล์นะคะเพิ่มผู้ติดตามเพิ่มคนดูไลฟ์สดเพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวและอีกหลากหลายบริการเลยนะคะในหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยในตัวแพลตฟอร์มมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube IG Tik t o k t w i t t e r Telegram กรมนะคะและอีกหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยนะคะสามารถเลือก ใช้บริการกันไปได้ตามความสะดวกชอบใช้กันเลยนะคะเป็นบริการราย24ชั่วโมงนะคะมีแอดมินคอยบริการ,รเพื่อนๆด้วยตลอด24ชั่วโมงเลยนะคะ,ะเพื่อนๆใดน,นะคะที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกันสมัครกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะอีเมลรัดผ่านยืนยันทัดผ่านอย่าลืมชื่อจริงนามสกุลจริงด้วยนะคะอย่าลืมกดติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ2ติก๊กสมัครกัน าใช้งานกันไปได้เลยนะคะหรือสมัครผ่านลิงก์ g o o g l e ได้นนง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะแต่หากเพื่อนๆได้นะคะที่เคยรอกอินกันไปแล้วสามารถย้อนกลับได้เลยค่ะกดเขาใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาสู่หนาเว็บไซต์แล้วนะคะเว็บไซต์ตัวนี้มีอุู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามตาเพิ่มคนดูไลค์สดเพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวและบริการอืน่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะในตัวแพลตฟอร์มเองมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube i g Tik t o k t w i t t e r t e l e gram นะคะสามารถเลือกสรรใช้บริการ ดไ,ดได้เลยนะคะในหมวดหมู่ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามเพิ่มคนดูไลฟ์สดเพ, guitar, พ, aret, พิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวและอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะมีทั้งต่างชาติและคนไทยด้วยนะคะสามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะในตัวแพลตฟอร์มได้โพบตสุดตรงน,รงนี้เลือกเป็น t i k t o k นะคะหมวดหมู่บริการตรงนี้เลือกเป็นรวดเร็วที่สุดตรงนี้เลยนะคะ บริการตรงนี้นะคะเป็นบริการที่รวดเร็วที่สุดหลากหลายบริการเลยนะคะสามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะขอเลือกเป็นห้า7ูนย์ศูนย์เจ็ดตรงนี้แล้วกันนะคะเป็นเพิ่มยอดวิวนะคะคำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสาอนมารถอ่าน,นเข้าใจก่อนได้คะ่ะเป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเองเมื่อว่าจะเป็นการวางลิงก์นะคะการรับประกันความเร็วที่อยู่กันตรงนี้เลยค่ะลิงก์ตัวนี้คัดลอกกันไปได้เลยจากโหมดธุงก,การจะใช้บริการนะคะขอเป็นโพสต์ นี่ละกันนะคะยอดเดินอยู่ที่ห้าพันแปดรอยสิบกาวนะคะคัดลอกลิงก์และนำมาวางกันได้เลยค่ะ <S <S จำนวนขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยนะคะใส่กันไปหนึ่งพันเลยนะคะในราคาไม่ถึงหนึ่งบาทนะคะกดส่งกันไปได้เลยค่ะใส่ไปหนึ่งมือเลยค่ะในราคาสองบาทเองระบ<า>บก,ก็ได้มาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะพร้อมกับรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเองไปดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ในหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้คือออเดอร์ของเพื่อนเองทั้งหมดเลยที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่หน้านี้กันเลยนะคะในส่วนหน้านั้นตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนเองเพื่อนท่านใดนะคะที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดรายไม่ขึ้นสามารถนำเลขออเดอร์จากหน้าน้าตรงนี้ส่งให้อดินกันได้ตลอด24ชั่วโมงกันเลยค่ะสถานะตอนนี้รอระบบดําเนินการเติมยอดกันสักครู่หนึ่งนะคะมาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะช่องทางการเติมเงินนะคะมีกันอยู่หลากหลายช่องทางมา,มากๆเลยสามารถเลือกสรรใช้ บริการกันไปได้ตามความสะดวกเลยนะคะไม่ไว่าจะเป็นตัวสแกน QR โค้ดตรงนี้นะคะใส่เงินด้านล่างตรงนี้นะคะตัวสแกน QR วอารโค้ดก็จะขึ้นมานะคะก็สามารถสแกนได้เลยนะคะยอเงินจะเข้าทันทีเลยค่ะในส่วนของการเอิ้อนเงินตรงนี้นะคะโอนเงินผ่านธนาคารนะคะของ หน้าบริษัทเลยนะคะตัวนี้นะคะโอนเงินเสร็จแล้วนําสลิปมาวางตรงนี้นะคะยอดเงินเข้าทันทีเช่นกันนะคะไปดูตัวคริปโตกันนะคะตัวคริปโตตรงนี้นะคะโทษนะคะไปดูตัวชิลเพย์นะคะตัวนี้จะเป็นตัวชิลเพย์นะคะด้านในตัวชิลเพย์ตรงนี้นะคะก็จะมีบริการอยู่หลากหลายบริการมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นตัวสแกนทูมันนี่ตัวนี้ก็จะอยู่หน้านี้เลยนะคะไปดูตัวอางเปากันนะคะตัวอ่งเปลวเลดตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวสแกนตัวสร้างสองอ่าเปาของทูมันนี่วัลเลดนะคะตัวนี้ ง่ายดายกันเลยนะคะไปดูตัวคริปโตค่ะในน้าตัวคริปโตตัวนี้สําหรับเพื่อนเพื่อท่านใดนะคะที่โอนเงินต่างประเทศตัวนี้ก็สะดวกมากๆที่สุดเลยนะคะสามารถเลือกกันไปใช้บริการกันได้เลยนะคะตรงนี้เป็นการแนะนําเพื่อนนะคะเพื่เพื่อนท่านใดนะคะสนใจในบริการของเว็สต์ทูนี้ก็สามารถนําคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะคะให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่น5%กันเลยนะคะไปดูที่หน้าตัวเชื่อกันนะคะ โดยเหลยตรงนี้นะคะหาเพื่อนท่านใดนะคะที่มีปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้าย้อนไหลไม่ขึ้นนะคะก็มาขอความช่วยเหลือกันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะมีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะน้ำเลขออเดอร์มาวางกระถุงได้เลยค่ะแล้วปัญหาเรื่องใดก็กดกัไปได้เลยนะคะส่งรูปได้ด้วยนะคะตรงนี้ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะตัวนี้นะคะมีแอดไลน์กันได้ด้วยนะคะสามารถแอดไลน์กันไปได้ด้วยนะคะ หากคพณท่านใดนะคะต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะก็สามารถแอดไลน์กันไปตรงนี้ได้เลยนะคะค่ะต bon ัวประวัติการคืนเงินตรงนี้นะคะสาหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะของแต่ละออเดอร์ก็สามารถมาดูกันนั้นนี้กันได้เลยนะคะก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะเงินยกเลิกและยกเลิกบางส่วนก็จะอยู่นั้นนี้กันทั้งหมดเลยนะคะสามารถเลือกดูกันได้เลยนะคะแต่ละออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ในตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะก็ดาวน์โหลดได้ทั้งของ PC และ Android iOS เลยค่ะสามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะเรืองรองรับทั้งของ Google p l a y และ App Store เลยนะคะตอนนี้นะคะยอดวิวทิกต o k กก็ขึ้นกันไปแล้วเพ,เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริ้การของเว็บไซต์ k ค m ีมคีทกดผ่านลิงก์จากตารางกันมาได้เลยนะคะเว็บไซต์ k ค m ีมคเป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยลองเลือกไปดูราละเรดตแนะนำกันคน,นท้ายคะ่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ก็มารับฟังรับชมกันนะคะ